Destination the train. Please change the track in front of you and always move forward with your loved one.
นี่คือ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าครับพี่น้อง เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าครับโอ้โห เยอะจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ก็ต้องขอกราบทักทายเด้อ คลิปนี้กาจะขอพาพี่น้องมาหยางเทส้มที่จ๊อดแฟร์เนาะ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็บอกให้มานะครับ เพิ่นว่าอยากให้บอนัส พามาอัปเดตเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่อนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องเลยนะครับเต็มนะครับ นี่คือ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาทีครับ ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้จะแตกไหมเนาะครับจ๊อดแฟร์ครับ อันนี้เป็นด้านเทิงพี่น้องเป็นด้านเทิง มาแล้วเฮากาต้องมาทางซ้ายมือครับ จ๊อดแฟร์ ไปทางออกหมายเลขสองพี่น้องด้านพุ้นครับ โอ้โห ด้านหน้าผมนี่เป็นชาติต่างชาติด้วยครับ เพราะว่าฟังเสียงพูดแล้วบอกนัดฟังไม่เข้าใจ คาดว่าจะเป็นชาวจีนหรือว่าชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีพี่น้องเพราะว่าหน้าตาเพิ่นคือเดียวเนาะ แต่ฟังเสียงเว้าคล้ายชาวจีนครับ <laughs> ฟังเสียงฟังเสียงแล้วใช่เลยพี่น้อง ใช่แน่นอนครับ ออกมาแล้วครับ จ๊อดแฟร์พระรามเก้าครับ ฟังเสียงเบา เสียงดังๆนี้ใช่เลยครับพี่น้องเสียงดังมากครับ ขึ้นมาแล้วครับจะเป็นอย่างไรเนาะครับจ๊อดแฟร์พระรามเก้าครับ ขึ้นมาแล้วเฮาก็ไปทางขวามือครับ ไปขวามือ จ๊อดแฟร์ หมายเลขสองพี่น้อง ด้านนี้ครับ ป๊าด ด้านล่างของห้างนี้เต้พี่น้องเลยนะครับ เซ็นทรัลลามานายครับโอ้โห ชาติต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ ด้านเตอร์นี่ก็เป็นร้านอาหารเนาะ เป็นร้านอาหารครับเพิ่นก็มาขายอาหารอยู่ด้านเตอร์นะครับ แต่วันนี้เป้าหมายคือ Jodd Fairs ครับ รอบนี้บอกนั้นก็ไม่เคยมานะครับ รอบสองทุ่มเกือบครึ่งนี่ครับ ก็เคยมาแต่รอบหกโมงแรกเนาะแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มนะครับ แต่รอบนี้ก็ สิพาพี่น้องมารอบสองทุ่มครึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ว่าจะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นภาพบรรยากาศ ห้างเซ็นทรัลลาบานายเนาะ โอ้โหสวยงามจริงๆครับเซ็นทรัลลาบานายครับ มาแล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นครับ Jodd Fairs โอ้โหสวยจริงๆ ขึ้นมาแล้วครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเพื่อนนะครับ ชาวจีนหลายเนาะ นี่ครับ หน้าตาเป็นชาวจีนนะครับ มาแล้วเขาก็ เลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง Jodd Fairs ครับ Jodd Fairs มาทางนี้ครับ
ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
Jodd Fairs มาทางนี้ Jodd Fairs ไปซ้ายมือครับพี่น้องนี่ครับ ปาติโท คนเยอะจริงๆพี่น้อง อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับ นี่ครับ Jodd Fairs ครับ แต่โซนนี้เป็นโซนเปิดใหม่ครับมองนี้ครับ เป็นโซนเปิดใหม่เนาะ โซนนี้คนก็หลายพี่น้องนี่ครับเป็นโซนเปิดใหม่ครับ อันนี้ก็ บอกนัดอ่านไม่ออกพี่น้อง โซสิตคาเฟ่ป่ะครับ เป็น Jodd Fairs โซนเปิดใหม่บ้าดีครับ ด้านพุ่นเป็นร้านโรตีครับ ร้านขายรองเท้าร้านขายเกิบครับ Jodd Fairs โซนเปิดใหม่ เอตามริมคลองนี่ก็เป็น ร้านค้าป่ะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นร้านค้าเนาะนี่ครับเป็นโซนเปิดใหม่ครับพี่น้อง ยาวหอดพูนครับ ป๊าด Jodd Fairs โซนเปิดใหม่หอดพูนครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆครับแต่วันนี้จะขอพาพี่น้องไปโซนเก่าด้วยครับ ทางไป Jodd Fairs คนหลายเพิ่นก็ต้องขยายนะพี่น้องเปิดโซนที่สามนะครับ นี่ครับ ด้านขวามือผมเป็นโซนเก้าครับเป็นโซนหนึ่งครับ ด้านซ้ายมือเป็นโซนสองหรือว่าโซนเปิดใหม่ครับ ด้านพูนครับ ป้า คนเยอะจริงๆ ด้านนี้โซนเปิดใหม่อ๋อพี่น้องด้านนี้เป็นโซนเก่าครับ เข้ามาแล้วครับ ร้านขายน้ำผลไม้ โอ้โหพี่น้องมันนะครับ รอบสองทุ่มครึ่งคนก็เต็มครับป้าดิพี่น้อง เยอะจริงๆครับ รอบสองทุ่มครึ่งนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นร้านเล้งครับร้านเล้งก็เต็มครับพี่น้อง ร้านเล้งนี้นั่งไม่ได้เลย ฟ้า เต็มนะครับร้านเล้ง โอ้โห คนเยอะจริงๆ เหลงแซบครับ โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ หอดพูนครับ โอ้โห ช่วงนี้ก็เป็นช่วง high season เนาะเพิ่นกะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านหน้าก็เป็นชาวฝรั่งครับตัวสูงมากบังกล้องเลย โอ้โห นึกว่าจะไม่มีคนพี่น้อง เยอะจริงๆครับ ออกมาตรงนี้ค่อยเดินได้ครับ ด้านพูนก็เต็มครับโอ้นี่ครับ ป๊าด ด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับ มากินสเต็กครับ โอ้โห ก็ต้องขอให้ภาพเล่าเรื่องได้พี่น้อง ว่ามีคนมาเที่ยวเมืองไทยหลายนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เดินเดินแทบไม่ได้แล้วครับ แต่ตามร้านอาหารบ่อนัดไม่ขอแพนกล้องเข้าไปนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นเกิดกินข้าวเนาะเกรงใจครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ชาวจีนทั้งนั้นครับ ฟังเสียงพูดนี้ชาวจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ชาวจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บ่าวนัดฟังไม่ออกครับ <laughs> ด้านนี้ก็เต็มครับ ร้านมหาสมุทรครับ โอ้โห โอ้โห
จนใจต้องมาครอง หัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันไม่เปลี่ยนสีไป นั้นสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลานั้นหยุดเคลื่อนไหวเหมือนมีเหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ ฉันมีเธอเธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน
ตอนนี้ บอมนัทเดินหนีเสียงเพลงพี่น้องเพราะว่าเพลงดังครับกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ ซอยนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับโอ้โห เต็มทุกซอยเลยครับ ป๊าดดีครับพี่น้อง คนเยอะจริงๆครับ โอ้ยน้องพี่น้องเพลงเสียงดังครับ บ่าวนัดเดินหนีเสียงเพลงพี่น้องกลัวติดลิขสิทธิ์มากครับ นี่ครับพี่น้องหน้าตาเป็นชาติต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห เสียงเพลงดังจริงๆครับ <laughs> มาถ่ายคลิปกับถ่ายยะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสียงเพลงดังครับกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ นั่งเต็มนะครับ โอ้โห ร้านนี้ขายดีมากครับร้านคันจังทะเลดองครับร้านคันจัง ขายดีจริงๆครับร้านนี้ โอ้โห เยอะจริงๆครับ โอ้โหนี่พี่น้องมานะครับ เต็มนะครับ เยอะมากครับ โอ้โห ด้านนี้เป็น Jodd Fairs โซนใหม่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็น Jodd Fairs โซนสองครับพี่น้องเป็นโซนสองครับ โซนสองก็เต็มครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องไปที่โซนสองเนาะ ตอนนี้ก็หลั่งไหลมาครับ คนเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ ตอนนี้ Jodd Fairs มีสามโซนนะครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นโซนสองเนาะ โซนสองก็เต็มครับ ก็มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติพี่น้องนี่ครับ ชาวต่างชาติเยอะกว่าคนไทยเด้อ ร้านกรุงเทพครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ว้าพี่น้องเบิ่งนะครับเต็มนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นร้านฟาเทอร์เบียร์ครับพี่น้องร้านฟาเทอร์เบียร์ ร้านเล้งแซ่บก็เต็มครับ ด้านนี้ก็เต็มโอ้โห เยอะจริงๆครับ เอามาทางด้านนี้เนาะ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญนะพี่น้อง ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับขอเชิญให้มาเที่ยวที่ Jodd Fairs นะครับ ขอให้พาแฟนมานะครับ เล้งแม่กอง แต่ตอนนี้ลมเย็นจอยๆครับคาดว่า อีกไม่นานฝนน่าจะตกครับ ตอนนี้ฟ้าเริ่มร้องแล้วครับ ฟ้าเริ่มร้องแล้ว เป็นชาวฝรั่ง โซนสองนี้พื้นที่กว้างขวางพี่น้องโซนสองน่านั่งมากครับ ร้านสวยงามมากครับโซนสองครับพื้นที่กว้างขวางครับ เอาพี่น้อง บอกนั้นขอเดินลบขึ้นนะครับ กลัวฝนตกเนาะรีบถ่ายครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องไปเที่ยวที่สนามบินเนาะ คนก็เต็มครับ แต่รอบนี้เป็นรอบสองทุ่มครึ่งครับก็เลยพามาเที่ยวที่ Jodd Fairs เนาะนี่ครับ เยอะจริงๆครับ ชาวต่างชาติเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นอกนั้นก็เป็นคนไทยนะครับ โอ้โห เต็มคาราเบลอีกแล้วครับท่าน อันนี้เป็นสาวชาวต่างชาติพี่น้องสวยงามมากครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องเบิร์นะครับ ด้านนี้เป็นโซนที่สามครับพี่น้องนะครับเป็น Jodd Fairs โซนสามครับ โซนสามเพิ่นกา ส่วนมากก็เป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเป็นโซนสามครับ ร้านขายเสื้อผ้าครับ โอ้โห ภาพยามค่ำคืนนี้สวยงามมากครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องมาย่างโซนที่สามเนาะพี่น้อง มาชมร้านค้าครับอันนี้เป็นโซนสามครับ เป็นพวกเสื้อผ้าเนาะเป็นสินค้า handmade ครับ ร้านขายหมวกพี่น้องครับร้านขายหมวก ขายพวงกุญแจครับ โซนนี้ก็น่ามาเดินมากครับ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญเด้อครับพี่น้องมาโซนสามครับ ร้านขาย น้ำผลไม้ครับ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาบอกว่า Jodd Fairs นี้เพิ่นกะจะเปิดถึงสิ้นปีบ่ครับ เพิ่นว่าพื้นที่นี้ก็ จะหมดสัญญาเช่าแค่สิ้นปีนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาชมก็บอกด้วยนะครับว่าจริงหรือไม่ครับ บอกรัฐอ่านมาจากคอมเมนต์เนาะของ เอฟ ซี เพิ่นมาเปิดถึงสิ้นปีนะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายสร้อยพี่น้องครับ โอ้โหร้านนี้ก็ สินค้าราคาสองร้อยบาทครับ โซนใหม่ก็น่ามาเดินจริงๆพี่น้องเสื้อผ้าหลายครับนี่ครับเต็มนะครับ สวัสดี เป็นพวกเสื้อผ้าเนาะ ร้านขายกางเกงครับร้านขายรองเท้าแฟชั่นครับรองเท้าเด็ก ร้านขายถุงเท้า ขายชุดชั้นในครับ โอ้โซนนี้บอดัสไม่เคยมาเด้อครับ อ๋อพี่น้องด้านนี้ก็มีเล้งแซบเนาะ นี่ครับ ด้านนี้เป็นร้านเล้งแซบครับ โซนสามนี่ครับอ๋อ โซนสามก็มีร้านอาหารเนาะ แต่มองนี้เป็นพวกขายเสื้อผ้าครับ โอ้โห คนมาเที่ยวหลายเพื่อนกา ต้องเปิดโซนใหม่เนาะ เล้งแซบครับ เยอะจริงๆครับ ด้านนี้ บอดัสไม่เคยมาด้วยครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าเนาะนี่ครับเป็นทางเข้า โอ้โหตอนนี้ฟ้าร้องพี่น้องฟ้าร้องนะครับ เอา บัดนี้กาสิพาพี่น้อง เดินชมอีกหนึ่งรอบเนาะแล้วก็จะกล่าวลานะครับ คาดว่าฝนตกแน่นอนครับตอนนี้ฟ้าร้องแล้วครับ <laughs> โอ้โหพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็รีบกินรีบกลับเนาะวันนี้ คาดว่าฝนตกนะครับ เต็มนะครับเต็มทุกร้านพี่น้องนะครับ สาวชาวต่างชาติครับ แต่เปิดเพลงเสียงดังมากพี่น้องเพลงดังมากครับ ขายรองเท้าครับ ขายเสื้อผ้าครับ แต่ตอนนี้หมอนั้นรีบเดินพี่น้อง <laughs> กลัวฝนตกครับ โอ้โหนี่ครับเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่นะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังเนาะ กลัวเหลือเกินครับกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ ออกมาแล้วครับ นี่คือ Jodd Fairs พี่น้อง Jodd Fairs พระรามเก้าครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มเนาะแต่วันนี้คาดว่าฝนตกครับ ตัวผมก็ต้อง ฟ้ามาฟ้าเมื่อเนาะนี่ครับพี่น้องมาเลยครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับก็ต้องขอเชิญนะครับ เอฟ ซี ของบรัฐนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับถ้าเผื่อมาเมืองไทยก็ขอเชิญให้มาเที่ยวที่ Jodd Fairs นะครับการไปการมาก็ง่ายมากครับพี่น้องก็คือมาด้วย เอ็ม อาร์ ที และกลับมาลงที่พระรามเก้านะครับโอ้โหนี่ครับด้านซ้ายด้านขวาก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ แต่คลิปนี้บรัฐกลัวฝนตกครับพี่น้องการถ่ายคลิปก็ต้องรีบถ่ายรีบกลับนะครับ ก็ต้องขอขอบเจอด้วยครับแล้วก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะสวัสดีครับ